เราทุกคนล้วนมีชีวิตอยู่ด้วยพลังอำนาจอันไร้ขอบเขตชนิดหนึ่ง เราล้วนชี้นำตัวเองด้วยกฎข้อเดียวกัน นั่นคือกฎธรรมชาติ แห่งสากลจักรวาลที่ชัดเจนแน่นอน เสียจนเราไม่ประสบพบปัญหายุ่งยากใดๆ ในการสร้างยานอวกาศ ส่งคนไปดวงจันทร์ ทั้งยังกำหนดเวลาที่ยานอวกาศร่อนลงจอดได้โดยไม่ผิดพลาด แม้แต่เสี้ยววินาที ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนใดในโลกใบนี้ อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือนิวยอร์ก ทุกคนล้วนดำรงอยู่ด้วยพลังอำนาจเดียวกันกฎข้อเดียวเท่านั้น คือกฎแห่งการดึงดูด ความลับนี้ก็คือกฎแห่งการดึงดูดนั่นเอง ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณนั้น คุณเองเป็นผู้ดึงดูดเข้ามา ที่คุณดึงดูดสิ่งใด ๆ เข้ามา ก็เพราะคุณมีมโนภาพเกี่ยวกับสิ่งนั้นอยู่ในใจ สิ่งที่คุณคิดสำคัญที่สุด อะไรก็ตามที่คุณกำลังคิด คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวคุณเองในที่สุด ทุกสิ่งที่เราคิดคือสิ่งที่เป็นจริง และเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Science Mind Soul นะคะวันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาพบกับหนังสือที่มีชื่อว่า The Secret ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่มียอดขายดีติดต่อกันเป็นเวลา 2 ปี และจนถึงตอนนี้ยอดขายก็ยังคงพุ่งไม่หยุดเลยนะคะเขาได้เขียนคำเคลมว่าความลับที่จะทำให้คุณสมความปรารถนาทุกประการทางด้านการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ ซึ่งความลับนี้ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ โดยผู้แต่งก็คือรอนดาเบิร์นเนี่ย คุณรอนดาเบิร์นเนี่ยเขาได้รวบรวมหลักการแล้วก็แนวความคิดที่เกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูด กฎของธรรมชาติ พลังจักรวาล ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเข้าใจว่าในความเป็นแก่นตรงนี้มันมีความคล้ายคลึงมีส่วนที่คาบเกี่ยวแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆเลย ทีนี้คุณรอนดาเบิร์นเนี่ยที่เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาเริ่มจากการที่เขามีความทุกข์ความท้อแท้ ซึ่งมันเป็นแรงผลักดันทำให้เธอต้องดิ้นรนแล้วก็แสวงหาทางออกจากทุกข์นั้นนั่นเอง แล้วเธอก็โชคดีนะคะที่ได้เริ่มค้นพบคำตอบแล้วก็ความลับจากหนังสือที่มีอายุเป็นร้อยปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เขาก็ได้มีการสรุปรวบรวมออกมาเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า The Secret นั่นเอง ซึ่งความลับตรงนี้อะค่ะมันก็เป็นเหมือนแก่นที่จะทำให้เราเข้าใจเข้าถึงหลักธรรมชาติที่เราทุกคนน่ะมีอยู่แล้วนะคะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แต่บางครั้งเนี่ยด้วยแวดล้อม ด้วยการเลี้ยงดู ด้วยการเติบโต ด้วยสิ่งต่างๆที่มันทำให้หล่อหลอมเราเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ที่เราหลงลืมแก่นเดิมที่จริงๆแล้วเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามองข้ามมันไป หนังสือเล่มนี้เนี่ยกวางเชื่อว่าจะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่ไขความลับที่เรามีอยู่ในตัวเอง แต่เราไม่เคยนำพลังนี้ออกมาใช้เลยนะคะ ในบทแรกของหนังสือนะคะ เขาได้เขียนว่าความลับคืออะไร เขาบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างในจักรวาล ควบคุมชีวิตคุณทุกขณะจิต แล้วก็จัดสรรทุกอย่างที่คุณประสบในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน กฎแห่งการดึงดูดจะก่อร่างสร้างประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดทั้งมวลของคุณ และกฎแห่งการดึงดูดที่ทรงอานุภาพมหาศาลนี้กำลังทำเช่นนั้นผ่านความรู้สึกนึกคิดของคุณ คุณคือผู้ที่ทำให้กฎนี้เป็นจริงด้วยการปฏิบัติ โดยคุณจะปฏิบัติด้วยการคิด จะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของแก่นหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็จะบอกว่าทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันอยู่ด้วยกฎของธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งกฎเหล่านี้จริงๆแล้วคนที่มีอำนาจมากที่สุดก็คือตัวเรา และที่แท้จริงที่สุดก็คือเริ่มต้นจากความคิดของเรานั่นเอง เราคิดอย่างไร แวดล้อมรอบตัว สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา มันจะเป็นเช่นนั้น เขาได้บอกต่อว่าสิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน คุณจอห์นนะคะอาซาราฟเนี่ยที่เขาสนใจเรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาได้บอกว่าสำหรับผมวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเข้าถึงกฎแห่งการดึงดูดก็คือคิดเสียว่าตัวเองเป็นแม่เหล็กแท่งหนึ่งและแม่เหล็กอีกแท่งจะถูกดึงดูดเข้ามาหาเรา คือเขากำลังจะบอกว่าเราอะค่ะเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในสากลจักรวาลนี้เลย เรามีพลังดึงดูดอยู่ในตัว ซึ่งมันทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นในโลกใบนี้ และพลังดึงดูดอันมากมายเหลือคณานี้แหละที่เปล่งออกมาทางความคิดของคุณ อีกคนนะคะก็คือคุณบ๊อบดอยเนี่ยเขาเป็นนักเขียนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎแห่งการดึงดูดนะเขาบอกว่าพูดง่ายๆก็คือกฎแห่งการดึงดูดบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน แต่เรากำลังพูดถึงกฎนี้ในระดับของการคิดนี่เมื่อกฎแห่งการดึงดูดนะคะบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ฉะนั้นเวลาที่คุณคิดถึงอะไรเนี่ยคุณก็จะดึงดูดความคิดแบบเดียวกันเข้ามาหาตัวคุณ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างที่บ่งบอกว่าตัวคุณนะฮะก็อาจเคยประสบเหตุการณ์ตามกฎแห่งแรงดึงดูดนี้มาก่อน เคยมีบ้างไหมคะที่บางทีที่เราคิดถึงอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่ชอบ แล้วก็ยิ่งคิดมันก็จะยิ่งดูแย่แล้วก็หนักขึ้นทุกที นั่นเป็นเพราะว่าในยามที่เรากำลังหมกมุ่นครุ่นคิดถึงอะไรสักอย่างกฎแห่งการดึงดูดก็จะนำพาความคิดอื่นๆทำนองเดียวกันที่มันเป็นด้านที่มันไม่ดีอะค่ะเข้ามาหาเราทันทีในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเราก็จะมีความคิดที่แย่ๆในทำนองเดียวกันอีกมากมายจู่โจมเข้ามาถาโถมจนอะไรๆเนี่ยมันก็ดูแย่ไปหมดยิ่งเราคิดเราก็ยิ่งหงุดหงิดแล้วก็ยิ่งไม่สบายใจเราก็จะยิ่งรู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นและนี่นะเราก็น่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้เข้ามาเหมือนกันนะคะอย่างเช่นเวลาที่เราฟังเพลงเพลงหนึ่งแล้วเราไม่สามารถสลัดเพลงนั้นออกไปจากหัวได้เลยเสียงเพลงยังคงพลิ้วกังวานอยู่ในใจรอบแล้วรอบเล่าในยามที่เราฟังเพลงนั้นเนี่ยเราอาจไม่รู้ตัวว่าเรากำลังตั้งใจฟังเต็มที่และพุ่งความคิดไปอยู่ที่บทเพลงนั้นและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เปล่งพลังดึงดูดความคิดอื่นๆในทำนองเดียวกันกับเพลงนั้นเข้ามาแล้วกฎแห่งการดึงดูดก็เริ่มทำงานและนำพาคุณให้นึกถึงเพลงนั้นอีกรอบรอบแล้วรอบเล่า เขาบอกว่าถ้ามันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยในฐานะของเราที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยการยึดมั่นในความคิดคำนึงถึงสิ่งที่เราปรารถนาตั้งจิตให้แน่วแน่และชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการนี่คือสิ่งที่เราควรทำมากกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มปฏิบัติตามกฎที่ทรงอานุภาพที่สุดกฎหนึ่งในจักรวาลก็คือกฎแห่งการดึงดูดเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราคิดมากที่สุดและเราก็ยังดึงดูดสิ่งที่เราคิดถึงมากที่สุดเข้ามาอีกด้วยเขากำลังจะบอกว่าแทนที่เราจะไปโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่ต้องการเพราะเรายิ่งโฟกัสสิ่งนั้นเราก็ยิ่งคิดถึงสิ่งนั้นและเมื่อเราคิดถึงสิ่งนั้นมันก็จะปลดปล่อยพลังงานบางอย่างจากตัวเราออกมาซึ่งมันจะเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดสิ่งแบบนั้นเข้ามาอีกเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเจอสิ่งดีๆหรือเราอยากเจอสิ่งไหนให้เราคิดจินตนาการไปถึงสิ่งนั้นและเราจะดึงดูดสิ่งที่ใกล้เคียงกันเข้ามาเขาบอกว่าชีวิตในปัจจุบันของเราตอนนี้มันคือภาพสะท้อนความคิดเก่าๆของเราในอดีตนั่นเองซึ่งมีทั้งสิ่งที่วิเศษสุดและสิ่งที่มันแย่ที่สุดในเมื่อเราดึงดูดสิ่งที่เราคิดถึงมากที่สุดเข้ามาหาด้วยตัวเราเองมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะมองออกว่าที่ผ่านมาความคิดใดที่ครอบงำจิตใจเราอยู่ทุกด้านของชีวิตเพราะนั่นคือประสบการณ์ที่เราจะได้พบเจอมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเรา ลองนึกดูก็ได้ค่ะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราคิดถึงเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีในชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องในอดีตมากกว่ากันถ้าเราคิดถึงสิ่งที่ดีๆมากกว่าแน่นอนว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้เจอสิ่งดีๆแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่หลอกตัวเองเราจะรู้ว่าความคิดในหัวของเราอะค่ะกวางคิดว่าเกิน 60-70% น่ะเราจะไปคิดถึงสิ่งไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าเราไปกังวลเรากังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงที่มันเป็นเรื่องไม่ดีแล้วเราก็ไปจมจ่อมอยู่กับประสบการณ์ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่มันเคยทำให้เราหงุดหงิดไม่สบายใจในอดีตทำให้ปัจจุบันตอนเนี้ยเรามีแต่ความคิดที่มันด้านลบความคิดในสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นตัวตนของเราณวันเนี้ยวินาทีเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ตัวเราในอนาคตได้เจอสิ่งแบบนั้นเพราะฉะนั้นนี่เขาบอกว่าเราได้เรียนรู้แล้วว่าความลับเนี้ยมันคืออะไรและด้วยความรู้นี้เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราได้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่นี่คือแค่เกริ่นบทนำของหนังสือ The Secret ก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างทรงพลังจริงๆมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาเบสิกที่กวางเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอรู้แต่เราไม่ได้ตระหนักแล้วเราไม่ได้ลองคิดไตร่ตรองมันอย่างแท้จริงเราไม่ได้เห็นว่าหลักเหตุและผลของมันคืออะไรบางครั้งเราก็จะคิดแค่ว่าโอ๊ยกฎของแรงดึงดูดมันก็เป็นแค่เรื่องงมงายคนเราคิดแบบไหนจะได้แบบนั้นได้อย่างไรแต่เมื่อเราขุดลงไปถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์มองตามหลักของเหตุและผลเราจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันคือเรื่องจริงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ในยุคหลังๆนะคะเขาได้มีการทำการทดลองว่าเวลาที่มนุษย์ของเราเนี่ยสมองของเราคิดในด้านดีเนี่ยมันจะส่งคลื่นพลังงาน สมองของเราเนี่ยค่ะเป็นเซลล์เซลล์หนึ่งใช่ไหมคะเซลล์ทุกเซลล์บนร่างกายหรือว่าทุกๆสิ่งสสารบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่ประกอบไปด้วยพลังงานและเราสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาจากสสารหนึ่งๆได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นความคิดในหัวของเราเนี่ยทุกๆความคิดของเราเนี่ยมันจะปลดปล่อย energy หรือพลังงานคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันความคิดในแง่ลบมันจะปลดปล่อยคลื่นความถี่ออกมาในช่วงหนึ่งความคิดในด้านบวกก็จะปลดปล่อยออกมาในช่วงหนึ่งและความคิดแต่ละอย่างก็มีช่วงของความถี่ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดทุกอย่างที่เราคิดมันไม่ได้อยู่แค่ในสมองเราแต่เรากำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนึกถึงตัวรับตัวส่งของสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะตอนนี้เรากำลังเป็นตัวส่งสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ทีนี้ถ้าเราส่งสัญญาณออกมาในด้านที่ดีหรือเชิงบวกแน่นอนว่าเราจะจูนติดกับฝั่งที่เป็นด้านรับหรือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นด้านส่งเหมือนกันตัวเราอะค่ะเป็นทั้งผู้ส่งและผู้รับผู้ส่งสัญญาณและผู้รับสัญญาณเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งสัญญาณในคลื่นความถี่ที่ดีออกไปเราจะไปจูนติดกับคนที่มีความคิดที่ดีเหมือนกันเราถึงจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกับคนแบบนี้แล้วรู้เรื่องคนที่ดีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเรามีคลื่นความถี่แบบนึงที่มันเป็นด้านลบๆเสมอเราก็จะไปจูนติดกับคนที่มีพลังงานลบๆเหมือนกันหรือสถานการณ์ที่มันแย่ๆเหมือนกันเข้ามาก็หวังว่าบทเกริ่นนำนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ไอเดียอะไรไปบางอย่างแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะกวางจะนำเพื่อนๆน่ะดำดิ่งเข้าสู่เนื้อหาของหนังสือ The Secret ต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ